เดี๋ยวแม่เกียงจะย้ายจากเย็บฝั่งนี้นะคะ แล้วจะมาไว้ฝั่งนี้นะ เพื่อจะได้ อยู่ใกล้ๆน้องๆ น้องจะได้ไม่งอแง จะได้มาอยู่ใกล้น้องๆ เนาะ น้องจะได้ไม่งอแง เดี๋ยวแม่เกียงจะย้ายจาก ตอนนี้หลับกันหมดแล้ว ตอนนี้หลับกันหมดแล้ว เดี๋ยวได้อยู่ใกล้ๆน้องๆนะคะ <laughs> อันนี้รูปพี่ครีมตอนเล็กๆ นะเดี๋ยวแม่จะย้าย ย้ายเสร็จแล้วนะ แม่ย้ายของเสร็จแล้ว ย้ายของเสร็จแล้ว ย้ายเสร็จแล้วนะ ย้ายจากฝั่งนี้ ย้ายจากฝั่งนี้ มาอยู่ฝั่งนี้ ย้ายมาเย็บผ้าทำงานอยู่ฝั่งนี้นะ อยู่ฝั่งนี้ทั้งหมด เพื่อจะได้ อยู่ใกล้ๆน้องๆ น้องๆนอนอยู่ตรงนี้ เวลาเขานอน เวลาเขาอยู่เขาจะได้อุ่นใจว่าแม่อยู่ใกล้ๆเขา เขาจะได้ไม่ต้องกลัว เนาะ น้องจะได้ไม่ต้องกลัว นอนกันสบายเลยนะ เนี่ยแม่จะเปิดกลางวันแม่จะเปิดมุ้งลวดออก อากาศจะได้ถ่ายเทเนาะ น้องเขาจะนอนกัน แต่เช้าๆจะงอแงหน่อยนึง แต่พอบ่ายๆมาก็พากันหลับ สามสีหลับบนนั้น เทากับส้มนอนด้วยกัน นอนกันยืดสบายตัว เดี๋ยวให้น้องชินก่อน แม่ถึงจะปล่อยน้องนะ แต่ก็ ถ้าเกิดเราปล่อยตอนนี้น้องๆหายไปก็ไม่ดีเนาะ แม่ก็จะทุกข์ใจ เอฟ ซี ก็จะทุกข์ใจเหมือนกัน จะเป็นห่วงน้องๆ ให้น้องๆอยู่อย่างนี้ก่อน กลางวันแม่ก็เปิดกรงปลอดโปร่งไม่ได้อึดอัดนะ ปลอดโปร่ง ล้างน้ำก็เสร็จแล้ว แต่ยังไม่เสร็จดีรอให้เขามาเก็บงาน เขายังทำไม่เสร็จดี นะ อาจจะมีตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวรอดูว่าน้องๆจะได้อยู่แบบไหน อาจจะนะคะ มีตอนต่อไปว่าน้องๆจะได้อยู่แบบไหน <laughs> แม่เกียงเก็บความลับไว้ก่อน <laughs> เก็บความลับไว้ก่อนนะ รอดูตอนต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ให้ความรักความเมตตาให้กำลังใจแม่เกียง ขอบคุณผู้มีอุปการะคุณให้กับแม่เกียงทุกๆท่าน แม่เกียงก็ นั่นแหละก็คือได้ทำแต่ความดีตอบแทนพระคุณท่านที่ ผู้อุปการะคุณท่านทั้งทุกๆคน เมตตาแม่เกียงเนาะ แม่เกียงก็ ไม่รู้จะตอบแทนด้วยอะไรนอกจากความดี ความซื่อสัตย์ เนาะ แม่เกียงก็มีแค่นี้แหละที่จะตอบแทนได้ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ